สวัสดีจ้าพบกันกับคิตตี้รีวิวนะมาต่อจาก EP ที่แล้วเนาะ เกมค็อกเทล ครั้งที่แล้วแจกไป700กว่าบาทแต่รีบไงต้องไปทำธุระก็วันนี้มาซ้ำนะเดี๋ยว เอา bet 30ไปเลยกับงบ 1,100 นะ โอ้โหก็ยังปังเหมือนเดิมนะ ดอกนี้ ตบมือให้เลย 4,347 4,347 ใครอยากตามนะ มีดีใต้คอมเมนต์ ดูเกมนี้นะ การไปกดประวัติ ดูเกมนี้ มากันในงบ 400 ได้กันไปแล้วที่ 5,000 เอ้ยมากันในงบ 400 ที่ไหนแล้วมากันใน 1,100 จำผิดงวดที่แล้วอะมา 400แต่ได้ไป1,000 กว่าแต่ยังไม่ได้ถอนไงพอไม่ได้ถอนก็เลยมาเอาเลยมาเล่นต่อเลย ไหลไปอีกไหลไปอีกไหลอีกไหลอีก เป็นไงเป็นไง เป็นไง24ไปละคูณ24ไปละเป็นไงเดี๋ยวกลับดอกนี้นะจ๊ะ 5,022 บาทเด้อใครอยากตามเดี๋ยวคิตตี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะฝากกด subscribe ด้วยใครอยากได้สูตรนะทักมาเลยนะ ทักไปที่ไลน์แอดเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้เลยเขามีสูตรให้ด้วยว่าเล่นยังไงนะปรับ bet ขึ้น bet ลงยังไงกี่บาทนะ อ่ะเราไม่พูดเยอะดูจากที่เราเล่นให้ดูเลยนะ ไม่พูดกันเยอะนะ ใครตามได้ตามทุนน้อยเล่นได้ ทุนน้อยเล่นได้แน่นอนใครอยากให้เล่น bet เท่าไหร่ทักมาเลย กล้าที่จะเล่นให้ดูนะ กับอันนี้ ใครอยากได้เท่าไหร่ทักมาได้เลย พร้อมที่จะกล้าเล่นอ่ะ กับดอกนี้อีกแล้วไปดิ ไป ไปเต็มหน้าดีดอกนี้ สุดยอดปะ โอ้โห ไม่อยากจะลุ้นอ่ะ ไปเดี๋ยววันนี้พอกันเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะใครอยากได้คลิปไหนอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาทำให้บุยบุย